สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนะคะปลุกพลังยามเช้านะคะ เราด้วยการบอกข้อคิดประจำใจนะคะของเจนะคะ ฉันดีพร้อม ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันทำได้ ฉันดีพร้อม ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันทำได้ เช้านี้นะคะ เจนมีนัดนะคะ ส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะ นั่นก็คือเซซามีนนะคะ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเซซามีนนะคะ เป็นน้ำมันงานะคะ สกัดเย็นนะคะอ่าดูแลเรื่องอะไร ดูแลในเรื่องของปัญหาปวดข้อนะคะ เพิ่มน้ำในข้อกระดูกนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะ นอนหลับยากนะคะ แนะนำเลยค่ะ ทานไปแล้วจะหลับง่ายนะคะ แล้วก็หลับลึกด้วยนะคะ เจนขอเล่าประสบการณ์นิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เจนมีปัญหาลักษณะเหมือนคนวัยทองนะคะ มีอาการที่แบบว่าตื่นกลางดึกนะคะ ตื่นบ่อยมากตีสามตีสี่พอตื่นมาแล้วก็จะนอนไม่ได้นะคะ แล้วก็ตื่นเลยนะคะ ก็เลยพอมาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เซซามีนนะคะทำให้การหลับนอนของเจนนะคะ มีภาวะเป็นปกตินะคะ นอนได้มากขึ้นแล้วก็นอนยาวนะคะ ช่วงกลางคืนไปนะคะ จนถึงรุ่งเช้าเลย ไม่มีการตื่นกลางดึกเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะดีอย่างในเรื่องของการดูแล ดูแลเรื่องผมนะคะ ดูแลเรื่องเล็บให้แข็งแรงนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ไปดูแลในเรื่องของการตัดท่อน้ำเลี้ยงมะเร็งด้วยค่ะอ่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับเจนนะคะ ขอบอกได้เลยว่ามันได้ผลจริงนะคะ เพราะว่าเจนทานแล้วอาการปวดข้อเข่าของเจนดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของรูซี่นะคะรูซี่น้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่งให้คุณลูกค้าในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ไปดูแลปรับสภาพฮอร์โมนนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของปวดประจำเดือนปวดไมเกรนนะคะฤดูขาวนะคะ คันบริเวณช่องคลอดนะคะลูซี่น้ำดูแลคุณได้นะคะ เพราะว่าเป็นสารสกัดนะคะ น้ำสมุนไพรนะคะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะ ก็คือน้ำทับทิมนะคะ น้ำสตรอเบอรี่คอลลาเจนนะคะ ที่ช่วยไปลดอาการปวดประจำเดือนให้คุณผู้หญิงได้ดีเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะทักมาเลยนะคะ รับรองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่เพื่อนเพื่อนส่งเพื่อนนะคะนี่สั่งนะขวดที่สามแล้วนะคะ วันนี้ต้องไปส่งให้เพื่อนแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ